สวัสดีค่ะ Yaisom จากช่อง SKM เกษตรแฟมิลี่นะคะพี่น้อง อันนี้คือผักคะน้า ที่ Yaisom ซื้อมาจากตลาด สามซองห้าเออ โอ้ย Yaisom นี่ลืมตลอดสามซองสี่สิบพี่น้องซองสิบห้าบาทเอาอย่างก็ได้นะ ซองนี้มีห้าพันเมล็ดโอ้ลายคัก Yaisom เพาะไว้แค่ยิบมือเดียวพี่น้องนี่ออกหลาย มื้อนี้ก็สิเอาไป ปลูกขยายออก เพราะว่าถ้ามันที่หลายกะ ต้นก็สิบ่ใหญ่เนาะคะน้ากินต้นนะพี่น้องลำอวบๆนะอันนี้ก็ปลูกครั้งแรกคือกัน ลองเบิ่งพี่น้อง เพราะว่าคะน้านี่ส่วนมาก Yaisom Yaisom ส่วนหลาย Yaisom ก็มักกินยอดกินต้นอยู่แล้วเนาะอวบๆอ่อนๆเนี่ยของมักเลยล่ะค่ะ ปลูกไว้พี่น้องเรือกินก็ขายคือเก้า ยุ่มๆเลยมือนี่ค่ะ นี่ต้นก็ยังอ่อนอยู่ ขยายไว้เพื่อเขาใหญ่เนาะเพื่อเขาใหญ่เขาแข็งแรง ใบก็เป็น กระป้องกระแป้งเลยพี่น้องเอ้ยแมงไม้หุ้มโอ้ยจักสิเห็นอันใดสิรอดอยู่บ่เอ้าก็ลุ้นกัน รอเบิ่งรอลุ้นกันนี่แหละค่ะ นี่ Yaisom ก็ปลูกแบบนี้แหละแปลงก็ ยังบ่ได้รองพื้นอย่างทั้งสิ้นพี่น้องดินเปล่า ก็มีแต่ดินแห้ขะล่อขะแหล่นี่แหละพี่น้อง ปุ๋ยคอกมันหยังก็บ่ได้รองเลยปลูกไปก่อน ห่างกันก็ประมาณนี้แหละ ตามเฮา มักเฮาชอบนี่เลยเนาะต้นใดคิดว่ารากบ่หลายต้นบ่แข็งแรงเฮาก็ ปลูกสองปลูกสามเข้าไป สลบสไลก็มีพี่น้อง เดี๋ยวตัวใดบ่รอดบ่แข็งแรงก็ค่อยเปลี่ยนทีหลังเนาะเพราะว่าต้นกล้ายังเหลือ เม็ดพันธุ์ก็ยังเหลือพี่น้องตั้งว่าห้าพันเมล็ดโอ้ยหลายคัก สิบห้าบาทสามซองสี่สิบพอซื้อขนาดพี่น้องก็รอลุ้นนำกันต่อไปเด้อค่ะว่าสิรอดอยู่บ่สิงามสิได้ผลส่ำใดปลูกครั้งแรกคะน้ากินต้นนะคะ ต่อจากนั้นก็มาเบิ่งมักอึฟักทองอันนี้คือกล่องโฟม ที่จากเข่งปลาทูหรือว่า ขนมจีนข้าวปุ้นนั่นแหละค่ะ Yaisom เก็บไว้ตั้งแต่สมัยปลูกหมักแตงโมพู้นแหละ ปีสองปีแล้วล่ะค่ะพี่น้องนี่เอามาลอง ฟักทอง Yaisom พันหนังคางคก กันเสี้ยนดินเจาะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเวลาเรารดน้ำเนาะดินก็ซุ่มแบบนี้ เสี้ยนดินก็มักเจาะ อยู่ในดินนะเสี้ยนดินก็อยู่ในดินนั่นแหละเนาะ <laughs> ฉันสิว่าเสี้ยนดินบ่ฮันเดใน Yaisom ก็ลองแบบนี้แหละพี่น้อง คะล่อคะแล แมงวันทองก็สิต้อยอยู่หั่นแหละเบิ่งเป็นยางเป็นหยังอยู่ฮะรอดก็รอดไป นี่ กะ เครือเขาก็จูมจูมยุ่มยุ่มกันอยู่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นเสียดายคัก สิถอนทิ้งก็เสียดายก็แบบนี้แหละห่านเป็นแนวใด ที่จริงเนาะลุมละ สองต้นสามต้นก็พอดีอยู่พี่น้องอันนี้นะโอ้ยเป็นห้าหกเจ็ด แมงผึ้งก็มาผสมเกสรให้อยู่พี่น้อง อันนี้บ่ค่อยผสมเกสรดอกช่วงนี้เพราะว่า Yaisom ก็บ่ได้ค่อยอยู่เบิ่งปานใด มีแมงผึ้งผึ้งมิ้มน้อย Yaisom ในสวนมะพร้าวนั่นแหละพี่น้อง <laughs> เขามาหา ผสมให้ แล้ว Yaisom ก็สิหาเด็ดดอกมักอึ เขาเอิ้นหยังฮะ โซนมักอึบ่แม่นหยัง Yaisom ก็บ่ฮู้คือกันแหละ เอาไปแกงพี่น้องเอาเล็กน้อยก็พอ มาเด้อไผสิเอาไปแกงนำ Yaisom ก็หายอดในหลุมนี่แหละดอกยอดน้อยๆหั่นแหละ อันใดขี้ไล่ๆก็กินอันใดงามเก็บไว้ก่อน ที่จริงฟักทองนี่เขาจะติดลูก ตรงแขนงที่แตกเนาะเครือแรกเนี่ยบ่ค่อยติดปานใด ถ้าแขนงโอ้ยติดทุกแขนงเลย ปกติเขาให้ ตัดยอดตั้งแต่ สี่ห้าใบแรกเนาะแต่ Yaisom บ่ตัดอีกละเสียดายโอ้ย พี่ตาลเพิ่นเสียดายแหละ เอาก็รอลุ้นกันต่อไปว่า มักอื้อ Yaisom นี่มีสิได้มีจักหน่วยพี่น้องสิได้กินจักหน่วยก็รอเบิ่งเพราะว่าหน้าแล้งนี่ เขาว่ามักอื้อ หรือว่าฟักทองนี่สิติดลูกหลายกว่ากัน สิติดลูกหลายกว่าหน้าฝนนะพี่น้องหน้าฝนนี่บ่ค่อยติดลูก อันนี้ก็แม่นอหลีเพราะว่า Yaisom ก็เคยปลูกเนาะ ถ้าหน้าแล้งนี่สิติดหลาย เอาก็แค่นี้แหละพี่น้องฝาก เป็นกำลังใจในเด้อฝากติดตาม Yaisom จากช่อง SKM เกษตรแฟมิลี่ในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ